อยู่ข้างบนคนเดียวไม่ยอมลงไปข้างล่าง อยู่ข้างบนคนเดียว <laughs> เป็นแมวมีปัญหา ข้างล่างเขานอนกันเนี่ยค่ะปื๊ดเนี่ยประจำอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็คือที่เดิมพี่เมฆก็อยู่ตรงนั้นพี่หมอกนอนตรงนี้น้องฟ้าก็ชอบนอนในกระบะทราย วันนี้ถามว่าเช้านี้ได้ยินออกแอคไหมก็มีค่ะ2ออก2แอค ทุกวันเสาร์นะคะแม่อ้อมต้องเอากรงน้องกระต่ายทุกกรงนะคะ ออกมาล้าง แบบนี้แล้วก็ตากแดดให้แห้ง ทุกกรงค่ะ แล้วก็เอาเนี่ยค่ะมาตาก ล้างแล้วก็ตาก ถ้าหากว่าคนไหนทำฉี่เลอะมากๆต้องเอามาล้างแล้วก็ตาก พี่อ้วนค่ะ นอนสบายใจค่ะพี่อ้วน อาบน้ำไปเมื่อวันพฤหัส แล้วเมื่อคืนแม่อ้อมไม่ได้ใส่กระพรวนให้ คือไม่ได้ยินเสียงไงคะว่าไปขโมยข้าวน้องกินออกมาอีกทีนึง ข้าวของหกกระจัดกระจายหมดเลย เพราะว่าแมวกินเนี่ยมันจะไม่แบบนี้ค่ะ ชอบขโมยข้าวน้องกินเนี่ยแม่อ้อมต้องคอยเอาเก็บแล้วเมื่อคืนเพอไม่ใส่กระพรวนเนี่ยไอ้ที่สาเหตุที่ใส่กระพรวนก็เพราะแบบเนี้ยมันจะได้รู้ว่าทำอะไรหนึ่งรู้ว่าชักหรือเปล่าเพราะว่าเสียงมันจะแปลกๆมันจะได้ยินเสียงกระแทกของกระพรวนเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองก็คือเวลาออกจากกรงแล้วไปขโมยของกินแม่อ้อมจะรู้แต่ไม่ได้ใส่แล้วเขาไม่รู้เนี่ยค่ะ เลยต้องใส่อ่ะแต่กระพรวนเนี่ยแม่อ้อมบอกเลยนะคะว่าแม่อ้อมซักตากนี่ค่ะนี่นะคะเนี่ยของพี่ฝนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอาบน้ำปุ๊บก็จะต้องซักตากไว้คือพี่ฝนจะไม่ได้ใส่กระพรวนซ้ำเดี๋ยวสกปรกค่ะอาทิตย์หนึ่งก็คือเปลี่ยนครั้งหนึ่งแล้วก็ซักตากไว้ ผ้าเหมือนกันค่ะผ้าของพี่ฝนผ้าอาบน้ำแม่อ้อมก็ซักตากตลอด แล้วพัดลมเนี่ยที่ตัวใหญ่แม่อ้อมไม่ให้น้องเพราะว่าตัวใหญ่มันแรงมาก น้องไม่ชอบน้องแมวเนี่ยไม่ชอบนะคะ <laughs> พี่อ้วน ตัวใหญ่มาก ถ้าเปิดไหมเปิดได้ไหมแม่เปิดได้ไหมพี่หมอกเปิดแล้วพี่หมอกจะลุกไหมดูทำหน้าดิ <laughs> ดูนอนแต่ว่า ปึ๊ดอยู่นี่ค่ะปึ๊ดอยู่นี่ปึ๊ด เขาจะนอนตรงเนี้ยประจำเอาละพี่เมฆพอเห็นแม่มาเอาละ โอ้ยดูสินั่นน่ะน้องรักเห็นไหมเนี่ยน้องฟ้าเนี่ย แน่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  แม่มาไม่ได้เนี่ยพอแม่มาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ย น้องอุตส่าห์เลียขายังงงแงงงงแงงใส่น้องอีกนะ ดูสินะฟ้าเอ้ยฟ้าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาหรอกลูก ฟ้าไม่ต้องไปยุ่งกับเขาลูกเห็นไหมเขาไม่พอใจแล้วเห็นไหมลูก แม่มาไม่ได้เลยน้องฟ้านอนละ ไม่ต้องไปยุ่งกับปื้นเลย ปื๊ดมันก็นอนของมันเนี่ยค่ะ เนี่ยนะโอ๊ยเอาเดินไปข้างนู้นก่อน โอ๊ย ขาก็นั่งยองๆไม่ไหวล้างกรงอยู่ ไปนอนข้างปื๊ดซะงั้น ไปนอนข้างปื๊ดซะงั้นดูหน้ามัน <laughs> ตีกันไหม ดูหน้าดูหน้า ฟ้าหนูก็ไม่ต้องไปเอาใจเขานักหนาหรอกลูกเข้าใจไหมคะ หนูไม่ต้องไปเอาใจเขาหรอกลูก เขางี่เง่าใส่หนูว่าตีหนูว่าหนูจะไปทำเขาไปเลียเขาทำไมไปเอาใจเขาทำไม น้องฟ้าจะไปเอาใจเขาทำไมลูกแม่ถาม ต้องไปเอาใจเขาหรอกลูก คือพัดลมตัวเนี้ยเขาจะชอบพัดลมตัวนี้มากกว่าตัวนู้นเพราะว่าเสียงมันจะค่อยตัวนู้นเสียงมันดังแล้วก็เหมือนมัน ระบบมันยังไงก็ไม่รู้นะดีนะแล้วไอ้เราก็ไปด่า Lazada นะแต่จริงๆแล้วตัวนี้ดีกว่าตัวนู้น ความเย็นก็มาถึงนี่นะคะมาถึงตรงนี้เลยเพราะน้องฟ้าเขานอนอยู่เนี่ยกลางวันน่ะเขาจะไม่นอนกันข้างบนเลยจะอยู่แต่ข้างล่างแต่ถ้ากลางคืนเขาจะอยู่แต่ข้างบนไม่ลงข้างล่างกันน้อยมากที่จะลงข้างล่างค่ะ มาค่ะ ฟ้าอย่าไปยุ่งกับเขามากนะลูก เข้าใจไหมคะลูก มันเสี่ยงนะลูกนะ มันอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายลูกมันไวทองนะลูกนะเข้าใจไหมคะน้องฟ้าค่ะ เมื่อกี้แม่เดินมาเขานอนอยู่กับพี่ปื๊ดนะ นอนเอาขาเกี่ยวกันอยู่ปื๊ดมันก็นอนของมันเนี่ยค่ะ มันย้ายมานอนตรงนี้แม่อ้อมเอาน้ำแข็งมาใส่เอาไอเจลอะค่ะมาใส่ใน พัดลม พี่เมฆเขาก็อยู่เขาข้างบนเขาก็ไม่วุ่นวายอะไร แม่อ้อมก็น่ะปื๊ดก็นอนอยู่นั่นนะคะ แม่อ้อมก็ภาวนาขอให้มันเป็นอย่างนี้ตลอดไป มันอย่างงี่เง่า เรื่องเกเรกันเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ แมวกระต่ายก็เหมือนกันเดี๋ยวให้ดูนะคะหมูหวานเนี่ยเขาจะไม่เอาใครเลยถ้าแม่อ้อมปล่อยหมูหวานมาปุ๊บหมูหวานจะไล่ตีนินจาฉะนั้นเดี๋ยวแม่อ้อมไปทำกรงนินจาก่อนแล้วเดี๋ยวแม่อ้อมจะทดลองปล่อยให้ดูว่า หมูหวานทำยังไงกับนินจา ผู้หญิงบ้านนี้เกเรค่ะ แม่อ้อมจะปล่อยหมูหวานลงแล้วนะคะ นั่นไงเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหม นินจาตัวใหญ่กว่าด้วยนะเนี่ยดูสิร้ายไหมคะ เห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวแม่อ้อมก็อุ้มนินจาออกไปนะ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 เห็นไหมคะเห็นไหมคะ ความร้ายของหมูหวานนะเห็นไหมคะ จาเข้าบ้านลูกไปแม่อุ้มจาเข้าบ้านแล้วนี่จาเป็นผู้ชายแล้วนี่จาตัวใหญ่กว่า แล้วเนี่ยตัวเล็กกว่า ดูความแสบค่ะ